จังละยี่สิบเก้าคนนะคะ ยี่สิบเก้าคนวันนี้นะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเริ่มที่
ใช่ครับ
ไทยแท้ อ่า เราเริ่มที่คำไทยแท้ใช่ไหม วันนี้ครูก็จะลงรายละเอียดของคำแต่ละชนิดนะคะคำชนิดแรกที่เราจะเรียนนะคะ ที่เรายืมมานะคะ เป็นอ่ะพื้นสีแดงนักเรียนเดาซิน่าจะเป็นคำจากภาษาอะไร
ภาษาจีนครับ
ภาษาจีน
จีนค่ะ
จีนครับ
ไม่ใช่ลูกภาษาจีน <laughs> ครูสุพูดอะไรไม่รู้เหมือนกันครูก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
จีนแน่นอนค่ะครู
ไม่รู้พูดอะไร <laughs> คำภาษาจีนคำภาษาจีนในภาษาไทยอ่ะนักเรียน
เย่
เราเคยใช้คำภาษาจีนไหมเออเรารู้ตัวไหมเราเคยใช้คำภาษาจีนไหมลูก
เคยใช้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
เช่นคำว่าอะไรคะคุณแก้วเมธา
เคย
นี้ห่าวค่ะครู
นี่ค่ะ
หนีห่าวน่ะหนีห่าวน่ะคือคำ
นี้ห่าว
หนีห่าว
ภาษาจีนเลยเราไม่ได้แบบหนีห่าว
หนีห่าว
นี้ห่าว
โทรศัพท์โทรศัพท์ใครโทรมา
จีน
โทรศัพท์คุณครูลูกแป๊บหนึ่งได้ไหมมันไม่รับแล้วกันเขาน่าจะโทรมาทวงงานน่ะนักเรียน
ใช่ครับ
<laughs> นี่ของเขตด้วย
ตัวงานเฉยแล้วครู เอ้ย
งานเยอะมากเลยนักเรียนเนี่ยของเขตด้วยนักเรียนครูจะจะใช้คำว่า
มาดู โอ้ my god
เนี่ยทวงใช้คำว่าทวงแบบแสดงว่าต้องทวงงานกูแหละอ่ะนะเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวค่อยรับเดี๋ยวสอนก่อน
อย่างนี้ก็ได้เหรอครับครู
คำภาษาจีนในภาษาไทยนะคะเราใช้อยู่แล้วเราใช้อยู่แล้วอ่ะเรามาดูนะคะอืมเรามาดูลักษณะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
ของมันอ่ะจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะคะก็มีอยู่สามข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะข้อแรกก็คือนักเรียนจะต้องรู้จักอ่าเราจะได้เรียนรู้ลักษณะของคำภาษาจีนว่าเอ๊ะที่นักเรียนยกตัวอย่างให้คุณครูฟังนะมันมันถูกต้องไหมมันใช่คำภาษาจีนหรือเปล่านะคะอย่างที่สองก็คือข้อแตกต่างกับคำภาษาไทยเอ๊ะคำภาษาจีนกับคำภาษาไทยมันต่างกันยังไงมันมีลักษณะยังไงเราจะแยกยังไงได้ว่าอันเนี้ยเออมันมาจากภาษาจีนนะอันเนี้ยมันเป็นคำไทยแท้นะอ่ะคำไทยแท้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะครั้งที่แล้วเนาะอ่ะข้อที่สามจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือเราจะมีการยกตัวอย่างคำภาษาจีนที่นำมาใช้ในภาษาไทยเพื่อให้นักเรียนทำไมคะเห็นภาพแล้วก็เอ่อเข้าใจว่าอันเนี้ยคือคำภาษาจีนนะที่เราเอามาใช้นะคะนี่คือจุดประสงค์หลักๆทั้งหมดสามข้อของเรา ต่อไป ลักษณะอาจเรามาดูเลยจุดประสงค์แรกนะคะ ลักษณะของคำภาษาจีน ลักษณะที่หนึ่ง มักพยัญชนะต้นมักเป็นอักษรกลางอ่าครูถามนิดนึงก่อนอักษรกลางเราท่องว่าอะไรคะ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากอก
ถูกต้อง
อก
เด็กๆตายบนปากอู่
ก็คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอกเนาะมันก็จะมีดอชฎาตอประตักด้วย
อู่
อักพยัญชนะที่ขึ้นต้นพวกนี้มักจะเป็นคำ คำอะไรคำภาษาจีนเช่นคำว่าเก๋งอ่ะเก๋งรู้จักไหมคะรถเก๋งใช่ป่ะ
เจ๋ง
เจ๋งเจ๋งก็คือแบบดีมากเลยโหยโคตรเจ๋งเลยใช่ไหมที่นักเรียนชอบชอบคุยกันในภาษาวัยรุ่นนะ
เจ๋ง
แปะก๊วยแปะก๊วยก็คือเม็ดอะไรคะ เม็ดแปะก๊วยสีเหลืองๆเคยเห็นไหมจะอยู่ในเต้าถึงเคยกินไหมลูก
ไม่แปะ เลย
เคยกิน
อ่า
ไม่เคยกินข้าวคือ
อยู่ค่ะ
บ๊วยเนี่ยมีสองความหมายบ๊วยอย่างแรกก็คือเป็นผลไม้อบแห้งใช่ไหมมันจะมีรสบ๊วยเค็ม
ออกเปรี้ยวๆอืม
เออบ๊วยเปรี้ยว
บ๊วยเปรี้ยวหวานหวาน
ใช่ป่ะอ่ะ
เปรี้ยวๆค่ะครู
หรือเราจะใช้คำว่าบ๊วยในกรณีอะไรมาสุดท้ายเลย ท้ายท้ายสุดบ๊วยเลยที่บ๊วยเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอี้ยมเอี้ยมรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
ย้ำ
ก็คือชุดเอี้ยม
รู้จักอยู่
กระเป๋า
อ่าชุดที่มันเป็นแบบมีสายมามีอะไรเงี้ยเคยไหมคะนักเรียนเคยใส่ไหมคะลูกเอี้ยมอ่าเด็ก
กระเป๋า
เคยใส่ครับตอน
อนุบาลเราใส่เอี้ยม
ไม่ใช่ค่ะ
อนุบาล
ถูกต้องนะใส่เอี้ยมตอนอนุบาลเนี่ยคำพวกนี้
อืม เคยอยู่
ค่ะ
คือมาจากภาษาจีนหมดเลย นะคะอย่างที่สองนะมักจะมีเสียงวรรณยุกต์ตรีกับจัตวาทั้งสองเสียงนะคะวรรณยุกต์ตรีกับจัตวานะ เช่น
เอ๊ะ
เจ เจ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 เนี่ยไม้จัตวาแหละนะแม้จะเป็น
ซื้อ
อืม
เสียงเอ่อรูปตีแต่เสียงจัตวากงนะกงกงก้งกงกงนะเสียงจัตวาตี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 ้ตีตีก็เสียงจัตวาอู อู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 ก็จัตวาอัวอัวอัวเคยได้ยินไหมลูกอัว
ได้ยินครับ
มีค่ะคนจีนเขาใช้เรียกกัน
อ๋อใช่
ใช่
อันนี้ก็มาเสียงวรรณยุกต์ตรีหรือจัตวาเหมือนกันนะคะคำพวกนี้เป็นคำภาษาจีนนะ ลักษณะที่สามก็คือมักผสมสระเสียงสั้นอ่าคำภาษาจีนมักเป็นสระเสียงสั้นสระเสียงสั้นเช่นสระอะไรอ่ะอีเอีย
หืม
อัว
หืม
โอ นะเช่นคำว่าเกี๊ยะ
กี่เดือนอ่ะแม่มันกี่เดือนแล้วอะ
นักเรียนรู้จักคำว่าเกี๊ยะไหมคะ
ครูครับเกียร์เหรอครับ
เกี๊ยะคืออะไร
อ๋
เกี๊ยะไม่ใช่เกี๊ยวนะ
เก่ง
อ
เกี๊ยวมันจะอร่อย
อันนั้นมาคนละอันละครู
อันนี้เครื่องมันตัวโต
ครูรับก่อนได้เลย
ไม่
อ๋อ หนูสอนหนูสอนออนไลน์ค่ะตอนนี้ อ๋อ อ๋อคือจะให้เพิ่มคืออะไรอะคะเพิ่มอีกหนึ่ง
มา
อ๋อ อ๋อมีคนหนึ่งเขาเพิ่งออกมาจากคุก
ว้าว
ก็มาถามว่าจะได้ไหมครับคือชื่อเขาว่ามีอยู่แล้วแต่ว่าหนูอะมันเป็นชื่อหกคนที่เราส่งส่งคืนเขต ไม่มีค่ะไม่เคยติดต่อเรื่องอะไรกับโรงเรียนเลยค่ะแล้วเพื่อจะมาตอนนี้ใช่ ค่ะ เป็น อ๋อจ่ายได้ใช่ไหมคะ เก็บ อ๋อป ปสามค่ะปสามทับหนึ่ง อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ขึ้นตัวนี้
อ่านักเรียน นักเรียนแป๊บหนึ่ง
ครับ
งานค่ะ ลูกเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านักเรียนดู นักเรียนดูหนังสือก่อนเอาหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาก่อน หนังสือภาษาพาทีในหน้าที่ห้าสิบสี่อ่ะนักเรียนลองอ่านหนังสือภาภาษาพาทีในหน้าห้าสิบสี่แป๊บหนึ่งลูก
ครับ
เออเออเดี๋ยวครูทำอันนี้แป๊บ
ครูขาหนูไม่ได้เอามาค่ะ
ไม่ได้เอามาเหรอ
ค่ะ
ครูแป๊บหนึ่งนะคะคือครูก็ด่วนมากเลยเรื่อง อ้าว
ต่อตรงไหนแล้ว หน้าอะไรครับครู
ครับ
หน้าอะไรครับ
หน้าที่ ห้าสิบสี่ค่ะ
ครับ
ห้าสิบสี่ค่ะ
เสร็จแล้วครับเจอแล้วครับ
อ่าหนูลองอ่านก่อนนะลูกนี่คือคำภาษาต่างประเทศนะคะ
มีคำว่า มีคำที่มาจากภาษาอังกฤษ
เออนั่นแหละ อ่านไปก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูทำไอ้นี่แป๊บหนึ่งลูก
การป้องกันต้อง ผู้ เป็นเครื่องมือภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ โรงเรียน คณิตศาสตร์
แป๊บหนึ่งนะคะ อืม ฮัลโหลค่ะลอง ก็เนี่ยเขาให้หนูเร่งแก้ใหม่เนี่ย เนี่ยเขตโทรมาแต่เช้าเลยจี้หนูชื่ออะไรนะคะเด็กอะค่ะ ห้องห้องห้องสามทับสองผู้หญิงหรือผู้ชายคะที่จะได้เนี่ย อ๋อผู้ชายใช่ไหมโอเคแต่นะถ้าผู้ชายนนทรี โอ้ย มันต้องรออีกอะค่ะอุ๊ยเหมือนระบบจะปิด เหมือนจะระบบจะปิดไปแล้วเนี่ย มันปิดวันค่ะไม่วันนั้นอะคือเขตอะจัดการเรียบร้อยคือเขตให้ปิดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสอนออนไลน์อยู่ด้วยเนี่ยหนูต้องรีบเลยอะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะคะ เดี๋ยวเขาอยู่ปสามเดี๋ยวก่อนนะคะรอ เดี๋ยวก่อนหนูแป๊บหนึ่ง เอ่อเขาชื่อ ณัฐพลใจนนทรีเดี๋ยวเราต้องคิดก่อน ใจนนทรี โอเคจ่ายได้เป็นเงินสดนะ เออ นะ เดี๋ยว โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเพิ่มได้แล้วอาจ่ายได้แล้วหนึ่ง ลองคุยกับผอ ไม่ลองต้องคุยกับลองต้องคุยกับผอก่อนไหมมันมีอีกไหมเนี่ยมันจะปิดแบบวันนี้เลยด่วนๆเลยเนี่ย สี่คนคือ ที่ที่จ่ายได้ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ เหมือน ค่ะก็เลยทำให้เขาก่อน โอเคนะ เนี่ยหนูบันทึกแล้วจ้ะ ค่ะค่ะหนูเอาแบบนี้ก่อนค่ะค่ะ ฮัลโหลอ่า แป๊บนึงนะคะ อ่าเรียบร้อย
สงสัยวันนี้คงไม่ได้สอนแล้วล่ะ
อ่า นักเรียนมาแล้วมาแล้ว ปวดหมองปวดหมองเลยนะคะ อ่าต่อเลย เนี่ยนักเรียนในเรื่องจ่ายเงินสองพันเนี่ยนะคะ นอกจากนักเรียนจะได้เงินไปใช้กันหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูยังวุ่นวายเกี่ยวกับระบบระบบอยู่เลยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เหมือนกับตอนนี้คือเมื่อกี้มีเด็กมีผู้ปกครองอ่ะเพิ่งจะเพิ่งจะออกมาจากเรือนจำอะค่ะนักเรียนแล้วเขาก็มาขอ ขอเงินแต่ว่าเราอะส่งคืนเขตไปแล้ว นะครูก็ต้องทำเรื่องให้ว่าแบบเออเขามาขอเราต้องไปเอาเงินคืนจากเขตมาอีกมันก็เลยวุ่นวายแล้ววันนี้ระบบปิดสุดท้ายอะค่ะก็เลยต้อง
วันสุดท้ายด้วยเหรอครับครู
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กของเราไม่ได้สองพันเนี่ยครูก็จะต้องรีบคุยไม่งั้นเดี๋ยวจะหายไปเลยแบบไม่ได้สองพันนะเนาะมันก็ จะเสียเวลาใช่ไหมคะ อ่ะต่อเลยนักเรียนถ้าระบบ อัด มัน มันหายไปเนี่ยคลิปนี้มันอาจจะหายนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันหลุดไปนิดนึงอ่ะต่อไปเลยนะคะคำที่มาจากภาษาจีนมีสามลักษณะแบบนี้เนาะเข้าใจเหมือนเดิมนะคะอ่ะเมื่อกี้ที่คุณครูให้หนูดูในหนังสืออ่ะก็คือจะบอกว่าในหนังสือเรียนเราก็มีแต่ดูสิมันไม่ละเอียดเลยใช่ไหม มันไม่ละเอียดมันไม่มีคำอธิบายเลยใช่ไหมคะ มีแค่คำที่มาจากภาษาอังกฤษภาษาบาลีสันสกฤตภาษาจีนแค่นี้เขาไม่ได้บอกลักษณะอะไรชัดเจนเนาะครูก็เลยจะต้องมาใส่เนื้อหาให้นักเรียนเพิ่มเผื่อนักเรียนไปเจอข้อสอบแล้วนักเรียนทำไม่ได้นะคะ อ่ะต่อไปเรามาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างภาษาจีนกับภาษาไทยกัน อย่างแรกเลยคือภาษาจีนนะคะ เป็นเรื่องของตระกูลภาษา จีนแน่นอนเขามาจาก ภาษาตระกูลจีนทิเบตนะ แต่ของเราจะเป็นภาษาตระกูลไทยคนละตระกูลกันนะคะ ลักษณะก็จะต่างกัน อย่างที่สองคือการเขียนคำขยายอ่ะข้อสองนี่สำคัญนะคะ ภาษาจีนเนี่ยจะเขียนคำขยายไว้ข้างหน้า แต่ถ้าภาษาไทยอ่ะจะเขียนคำขยายไว้ข้างหลัง ยกตัวอย่างเช่นคำประโยคที่ว่าของจีนนะซีเซ็กไฉแปลว่า ผักสี่อย่าง แต่คำว่าซีเซ็กเนี่ยแปลว่าสี่อย่างคำว่าไฉแปลว่าผักนะมันก็จะสลับกันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แต่ภาษาไทยนะจะวางคำขยายไว้ข้างหน้านะคะ ค่ะ ไปไหนคะ เรียนรู้ สอนออนไลน์ อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ อ่ะ อ่ะ ลองลองต้องการจะให้ครูแคปหน้าจอให้ด้วยว่าครูทำให้หรือยังอ่ะเอาสิ สอนก็สอนนะอ่ะงานก็ทนทวงนะคะ
อืม
โอ้ย สนุกจังเลย นักเรียนเป็นอะไรก็เป็นได้นะลูกอย่าเป็นครูนะคะ อย่าเป็นอย่าเป็นครูนะคะ ตอนนี้
ยากอย่าง ยากอย่างที่คิด
ต่อเลยนะลูกนะ อ่ะอันนี้ก็คือลักษณะนะคะ ลักษณะต่อไป ความเหมือนกันของภาษาสองภาษานี้นะ ก็จะสะดุดสะดุดอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเขาเตือนเราแล้ว
อีกห้าอีกสิบนาที
โอเค อ่ะเขาเตือนเราแล้ว แต่วันนี้ไม่มีการบ้านนักเรียนสบายใจได้นะคะ อ่ะความเหมือนกันของภาษาจีนกับภาษาไทยนะ ก็คือภาษาเป็นคำโดดเหมือนกันไม่มีการเปลี่ยนรูปเมื่อเข้าประโยค แล้วก็มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ อันนี้ก็คือความเหมือนกันของภาษาจีน แต่สิ่งที่ครูต้องการจะให้นักเรียนดูอ่ะก็คือความต่างของมันที่ชัดเจนเลยคือตระกูลของภาษาที่ต่างกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรที่ต่างกันอีก การวางคำขยายนะ อันนี้สำคัญนะคะ ไปแล้วต่อไปเรามาดูตัวอย่างการใช้คำนะ ตัวอย่างการใช้คำภาษาจีนนะ อย่างแรกคำที่ภาษาจีนเกี่ยวกับอาหาร เออคำว่าอะไรบ้างอาหาร ที่เราใช้คำภาษาจีน
ก๋วยเตี๋ยว
คำแรกนี่นักเรียนดูรูปครูอะไร รูปอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอ่านว่าก๋วยเตี๋ยวนะอ่านี่คือภาษาจีน อะไรนี่
ก๋วยจั๊บ
ไป
อ่านักเรียนคำนี้คำว่าก๋วยจั๊บนักเรียนอ่านผิด จริงๆเราจะใช้คำว่ากวยจั๊บนะไม่มีไม้จัตวาเขียนอย่างนี้นะคะ
ก๋วยจั๊บ
จั๊บเขียนแบบนี้
ก๋วย
เขียนแบบนี้อ่า
ก๋วยจั๊บ
แล้วต่อไปก็คือบะ
บะหมี่
อ่าบะหมี่
บะหมี่
คำสุดท้ายอะไร
โจ๊กโจ๊ก
โจ๊กครับโจ๊กถูกต้องนี่คือคำที่เกี่ยวกับอาหารเคยกินไหมทั้งสี่อย่างนี้เคยกินไหมคะ
เคยกินครับ
เคยทั้งหมด
เคยกินหมดแล้วค่ะ
ภาษาอะไร ภาษาจีน ภาษาจีนนะคะ ต่อไปคำที่เกี่ยวกับขนม อ่า ขนมอะไร
เฉาก๊วย
ก๊วยครับเฉาก๊วย
เฉาก๊วย
คำว่าอะไรลูก
เฉาก๊วยครับ
เฉาก๊วยอ่ะคำนี้ล่ะรู้จักไหมเนี่ย ขนมอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวเปียกเหรอ
เต้าส่วน
เต้าส่วนไม่เคยเห็น
อืมอ่ะ อันนี้ล่ะ
ซาลาเปา
ซาลาเปาอันนี้ขนมนะ อ่ะอีกรูปหนึง
ซาลาเปากินบ่อย
ปลาตั้งโก
ครับ
ปลาท่องโกอ่านว่าพา
ปลาตั้งโก
อ่า อันนี้คือเกี่ยวกับขนมที่เราใช้เคยกินไหม
ปลาท่อง
เคยกินไหม
เคยกิน
ผมเคยกินเฉาก๊วยแล้วก็ซาลาเปาแล้วก็ปลาท่องโก
ซาลาเปาปลาท่องโกเนี่ยนักเรียนน่าจะเคยกินแต่เต้าส่วนแล้วแต่บางคนนะมันเป็นขนมไทยนะจริงๆมันเป็นขนมแต่จะชื่อภาษาจีนเอาอาจจะเอาภาษาเขาต่อไปนะนอกจากนี้ก็ยังมีคำที่เกี่ยวกับเครือญาติ เช่นเจ๊กงเตี่ยเฮียซออะไรพวกนี้นะคะคำญาติคำที่เกี่ยวกับผักผักบางชนิดเราก็เอาคำภาษาจีนมาใช้ เช่นคำว่าอะไรเนี่ย ผักอะไรเนี่ยคะน้าถูกต้อง อันนี้อะไร
หัวไชเท้า
อ่าไชเท้านะคะ หรือว่าหัวไชเท้านั่นเองอ่ะอันเนี้ยรู้จักไหมเนี่ย
ผักบุ้ง
ไม่ใช่
หน่อไม้
ไม่ใช่หน่อไม้อะไรล่ะเนี่ย ดู
ต่อไป
มันอ่ะใบ้ให้ คือมันจะทำเอาไปทำเป็นขนมได้แล้วมันมีซอส
ได้
ทอดก็ได้นึ่งก็ได้
ใช่
ใช่ อ่า
มันคืออะไรอ่ะ
ใช่ถูกต้องเคยกินไหมขนมกุ้ยช่าย
เย่
อ่าเนี่ยต้นมันเป็นแบบนี้ อ่าบางคนเคยกินแต่ขนมรู้จักไม่เห็นต้นใช่ไหมคะต้นเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่เห็น
ช่ายนะ ก็เป็นคำที่มาจากภาษาจีนเหมือนกัน ต่อไป คำที่เกี่ยวกับผลไม้ อะไรรู้จักไหมนี่ ลูกอะไร
ลูก
ไม่ใช่พุทรา
เปิ้ล
ไม่ใช่แอปเปิ้ล
ท้อ
นักเรียนจะเห็นท้อได้จากไหน
ยังทอ
ยาหม่องค่ะ ยาหม่องตาลิงถือลูกท้อลูก
อ๋อ บ้า
แต่นะ และอ่านนี่เมื่อกี้เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรเมื่อกี้ครูเคยพูดไปแล้ว
ลูกพีช
ไม่ใช่พีชไม่ใช่พีช
บวย
อ่า
บวย
บ๊วยเก่งมากมีบ๊วยเค็มบ๊วยหวานเปรี้ยวเนาะ
บวย
อ่าต่อไป ต่อไปคำที่ใช้เกี่ยวกับเครื่องเครื่องเรือนของใช้นะคะ เครื่องเรือนของใช้เช่น อะไร
โต๊ะ
เก้าอี้
โต๊ะ
เก้าอี้
อ่า ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้เลย อะไร
ตู้เสื้อผ้า
อ่าตู้อะไร
ตะหลิว
ตะหลิว
อันนี้อ่ะ
รถยนต์
ไม่ใช่มันเรียกว่ารถอะไร
รถเก๋ง
เก่ง
อ่า
รถเก๋ง
เมื่อกี้ใช่ไหมอ่าแล้วนี่
เก่ง รถซาเล้งรถซาเล้งรถซาเล้ง
รถซาเล้ง
ซาเล้ง
ใช่ซาเล้งก็มาจากภาษาจีนเหมือนกันนะคะ
ซาเล้ง
อันนี้คือเครื่องเรือนแล้วก็ของใช้ ต่อไปมีไหมคำเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายอ่ะ
โอ้
อะไร
รองเท้า
แตะ
เกียะ เกียะเกียะ
อ๋อ
เกียะเดินแล้วมันจะ
อ๋อ
เกียะเกียะนะคะ มันเป็นไม้
เท้าไม้
อันนี้อะไรคะ ชุดเด็กอะชุดเด็กอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ชุดอ้อม
กุ้ยเฮง
กุ้ย
รู้จักไหมกุ้ยเฮง
กุ้ยเฮง
เออ ก็คือชุดถือศีลเราเนี่ย บางคนเขาเรียกว่าผ้าชุดอะไรไม่รู้อะแต่คนจีนเขาเรียกกุ้ยเฮง อันนี้อะไรคะ
ปุ้ยคอ
เอียมถูกต้องนะอันนี้คือการแต่งกายนะ
เอียม
แล้วก็มีเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน เช่นแซยิด ซี เอ็ม ซี ซี เอ็ม ซี ที่เราเนี่ย เนี่ยนักเรียน
อ๋อผมเคยเห็นอยู่
เขย่า
อ๋อผมผมเคยไปวัดแล้วก็เคยเซียมซี
แล้วก็กงเต็กกงเต็กนะคะ สรุปสรุปวันนี้นะคะ เรื่องคำเกี่ยวกับภาษาจีนอ่าภาษาจีนเป็นภาษาตระกูลอะไร จีนทิ
ปูจี
เบต
แล้วสรุปได้แล้ว
พี่
อ่าทางของเขาก็คือเรื่องคำขยาย ภาษาจีนเนี่ยจะเอาคำขยายไว้ที่ไหน ข้าง
ข้างหลัง
ข้างหน้า
หลัง
ส่วนของไทยจะเอาคำขยายไว้ข้างหลัง
หลัง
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 อ่าเข้าใจไหมนี่
ผักสี่อย่างผัก ผักสี่อย่าง
อ่าใช่ใช่ตัวอย่างผักสี่อย่างถูกต้องนะคะอ่าแล้วถ้าใครอยากจะ ศึกษา เรื่องภาษาจีนเพิ่มขึ้น
ต้อง search Google
สามารถไปดูในอินเทอร์เน็ต search ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้
Google
เกิน
ครูสุไม่มีการบ้าน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวจะเรียนทุกภาษาก่อน เราก็จะทำเก็บคะแนนทีเดียวเลยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ คะแนนเนาะ ประมาณ ยี่สิบ คะแนนสำหรับวันนี้ครูถามว่าอืมนักเรียนอยากจะจดสไลด์ไหน นักเรียนก็มาดูย้อนหลังจดจดได้ หรือจะให้ครูส่ง
อะไร
ไปให้ ให้นักเรียนจดเอาไง แต่จริงๆมันมันไม่มีเนื้อหาอะไรเยอะเนาะ
ผมว่า
ไม่ต้องจดก็ได้นะคะ ก็จำง่ายๆแค่ว่าภาษาจีนกับภาษาไทยเนี่ยมันมีลักษณะต่างกันอยู่ ตรงที่ว่าตระกูลของภาษากับคำขยายเท่านั้นเองนะที่แตกต่างกันกับเรา และเราก็เอาภาษาจีนมาใช้อ่ะนอกจากคำภาษาจีนที่คุณครูยกตัวอย่าง นักเรียนมีคำอะไรอีกที่แบบครูไม่ได้พูดถึงแต่มันเป็นคำภาษาจีนนักเรียนมีไหม
สังกฤษสังกฤษบาติสังกฤษบาลีอังกฤษ
ไม่ไม่เอาแค่ภาษาจีนก่อนค่ะ เราเรียนเรื่องคำภาษาจีนในภาษาไทยนะวันนี้
เขียนเขียนเขียน
เตรียมก็ครูพูดไปแล้วไง
เขียนต่อจานสิครูต่อจาน
ก๋วยเตี๋ยว ค่ะ
อะไรนะคะ
ต่อจานครูต่อจานครูอ่านเรียนอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
เตียน
ครูอะไรน่ะ
เตียน
เตียมเออโรงเตียม
เกาเหลา
ใช่ โรงเตียมก็เป็นคำภาษาจีน
เกาเหลา
แปลว่าร้านค้าใช่ปะ
โอ้โหไม่เก่งภาษาจีนกู
เออเนี่ยเนี่ยภาษาออนภาษาออน
ลง
มีคำภาษาจีนไหมนี่
ก๋วยเตี๋ยวลงเจค่ะ
อ่ะโรงเจก็ได้เจียได้ไหมเจียแปลว่ากิน เจีย
เรียนนะครูแต่มันอ่านไม่ออก
เออมีใครอีกไหมมีใครอยากจะแบบว่าคู่เนี่ยภาษาจีนแน่นอนเลยมีใครไหมมีใครอยากจะบอกแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆไหมลูกอีกหนึ่งนาทีครึ่งลายอะตอมแป๊บ <laughs> คืออะไรลูก
อะไรเดี๋ยวครูอะไรเดี๋ยวครูอะไรของครูครับ
เหมือนกันนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนเก้าโมงสี่สิบนะคะพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรอ่ะนักเรียนอ่ะนักเรียนดูนักเรียนดู
ไม่ดู
นักเรียนดูในหนังสือใช่ไหมมีภาษาต่างประเทศในภาษาไทยมีอังกฤษบาลีสันสกฤตภาษาจีน วันนี้เราเรียนภาษาจีนไปแล้วพรุ่งนี้อยากเรียนภาษาอะไร
อยากเรียนภาษา
บาลีครับ
บาลีบาลีบาลีเกี่ยวกับบุญ
บาลีครับ บาลี
นมัสการครับนมัสการ
เอาบาลีเนาะอ่ะนี้บาลีนักเรียนจะให้ครูสอนรวมกับสันสกฤตหรือว่าจะแยกเป็นบาลีอย่างเดียวก่อน
บาลีค่ะ บาลีค่ะ
เอาแยกก่อนครับครูอย่าเอารวมครับครู
แยกก่อนครับ
อ่ะแยกก่อนแล้วกันโอเค
แยกก่อน
เอาบาลีเฉย
พรุ่งนี้เราจะเรียนภาษาบาลี เออคำบาลี
นมัสการครับบอกพ่อ
เหมือนเดิมนะ นักเรียนก็มาดูนะคะมาเรียนเหมือนเดิมตอนเก้าโมงสี่สิบวันนี้นะ ยอดที่เข้าดูสูงของเราก็คือสามล้านสองแสนคน
สามล้านสองแสนคนแล้วครับทำไมไม่มีทำไมมันเขียนว่ายี่สิบเก้าอ่ะครู
อืม
หลุดหลุดหายหายเข้าเข้าไปอีกวันนี้คุณครูก็ต้องขอโทษนักเรียนด้วยนะคะ บางทีเนี่ยมันมีภารกิจเข้ามาแทรกแล้วมันเป็นงานเร่งด่วนนะนะแต่ทุกอย่างก็คือเพื่อนนักเรียนนะคะ ก็ต้องรีบทำให้เขานะ อาจจะตุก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 บ้างไปในวันนี้นะคะ ก็จะขอกราบอภัยเด็กๆไปด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ